สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระไอไม้ม้วนนะคะ สระไอไม้ม้วนเป็นสระเสียงสั้น จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ คำที่เขียนด้วยสระไอไม้ม้วนเป็นคำไทยแท้ มีทั้งหมด 20 คำนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เรามาดูคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ ใหญ่ ใหม่ ให้ ไพ้ ใช้ ใฝ่ ใจ ใส่ ไหล ใคร ใคร่ ใบ ใส ใด ใน ใช่ ใต้ ใบ้ ใย ใกล้ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ